กระทรวงพลังงานเดินหน้าสนับสนุนชาวประมงและกลุ่มอนุรักษ์สัตว์น้ำจังหวัดสงขลาใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ผลิตออกซิเจนเพื่ออนุบาลสัตว์น้ำลดปัญหาไฟฟ้าตกดับ มีไฟฟ้าใช้ตลอด 24 ชั่วโมง และเพิ่มอัตราการรอดของลูกปูได้มากขึ้น เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมา นายวีรพัฒน์ เกียรติเฟื่องฟู รองปลัดกระทรวงพลังงาน และนายจักรพันธ์ กิ่งแก้ว พลังงานจังหวัดสงขลา ได้นำคณะสื่อมวลชนเยี่ยมชมโครงการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์สำหรับธนาคารปูจังหวัดสงขลา ของกลุ่มอนุรักษ์เพาะฟักลูกปูและสัตว์น้ำ กลุ่มพังสาย ตำบลกระดังงา อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างชุมชน หน่วยงานภาครัฐ และหน่วยงานเอกชน เป็นหนึ่งในกลุ่มที่ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงพลังงาน ที่ผ่านมาปูม้าที่มีไข่นอกกระดองที่ถูกจับโดยชาวประมง จะถูกขายเป็นปูเนื้อ ส่วนไข่นอกกระดองจะถูกตัดทิ้งไปทำให้โอกาสในการขยายพันธุ์ของปูม้าลดลง โดยแม่ปู1ตัวสามารถมีไข่ได้ตั้งแต่ 500,000 ถึง 1 ล้านฟอง และมีโอกาสรอดชีวิตไปเป็นตัวเต็มวัยได้10%ซึ่งสามารถสร้างมูลค่าและพัฒนาความเป็นอยู่ให้กับชุมชน ชาวประมงในพื้นที่ได้ตระหนักถึงปัญหานี้ จึงได้รวมตัวกันจัดตั้งกลุ่มอนุรักษ์ชายฝั่ง และริเริ่มจัดทำโครงการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขึ้น เพื่อวางกลไกการอนุรักษ์สัตว์น้ำ โดยรับจำนำปูที่มีไข่นอกกระดอง มาอนุบาลในบ่ออนุบาล และเพาะฟักออกเป็นลูกปู สามารถนำไปปล่อยให้เจริญเติบโตตามธรรมชาติได้ เพื่อให้การประมงในพื้นที่เป็นไปอย่างยั่งยืน ซึ่งในการอนุบาลปูม้าจะต้องสูบน้ำทะเลขึ้นมาใช้ในบ่ออนุบาล และต้องเติมออกซิเจนในบ่อตลอดเวลา ต้องใช้ไฟฟ้าเป็นพลังงานหลักในการผลิตออกซิเจน ที่ผ่านมาพบปัญหากระแสไฟฟ้าตกไฟฟ้าดับ ส่งผลให้ไม่สามารถเติมออกซิเจนในบ่ออนุบาลได้ตลอดเวลา และทำให้ลูกปูมีอัตราการรอดชีวิตน้อย กระทรวงพลังงานโดยสำนักงานพลังงานจังหวัดสงขลาได้เห็นถึงสภาพปัญหาดังกล่าว จึงได้สนับสนุนเทคโนโลยีผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อใช้ผลิตออกซิเจนในการอนุบาลสัตว์น้ำขนาดไม่ต่ำกว่า 2.4 กิโลวัตต์ และระบบกักเก็บพลังงานขนาด 5 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ซึ่งสามารถรองรับการใช้ไฟฟ้าตลอด 24 ชั่วโมง และแก้ไขปัญหากระแสไฟฟ้าตกหรือดับทำให้สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่อง และเพิ่มอัตราการรอดชีวิตของลูกปูได้เป็นอย่างดี
ก็วันนี้ก็ได้พาพี่ๆสื่อนะครับจากส่วนกลางนะครับมา ชมนะครับศูนย์อนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำนะครับ ของกลุ่มพังสายนะครับ อันนี้เป็นโครงการชุมชนนะเรามีการ เพาะลูกปูนะฮะเพื่อปล่อยนะครับในทะเลเพื่อเป็นการ เรียกว่าการพัฒนาเศรษฐกิจแบบยั่งยืนนะแล้วทาง การศูนย์เนี้ยก็ได้รับการร่วมมือนะฮะการสนับสนุนนะครับแบบบูรณาการจากหลายหน่วยงานรวมถึงตัวกระทรวงพลังงานด้วย ซึ่งกระทรวงพลังงานเองก็มาช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนนะฮะเรื่องของการดำเนินงานของศูนย์นะฮะอย่างเช่นเรื่องของการติดโซล่าร์นะฮะแบตเตอรี่นะฮะแล้วก็ เนื่องจากโครงการนี้เป็นโครงการแบบยั่งยืนนะการติดโซล่าร์พลังงานที่เราใช้ก็คือโครงการที่เป็นการใช้พลังงานแบบยั่งยืนด้วยเช่นกันนะซึ่ง ในส่วนของกระทรวงพลังงานเราก็สนับสนุนเรื่องของตัว อุปกรณ์เรื่องของตัว เรียกว่าเครื่องมืออุปกรณ์เรื่องของโซล่าร์นะอย่างไรก็แต่เนี่ยการดำเนินการแบบบูรณาการมีหน่วยงานที่อื่นที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็มาดูในหลาย ๆ ด้านนะฮะเรื่องของตัวการดูแลเรื่องของอุปกรณ์ให้ใช้ได้อย่างตลอดไปนะจริงเราไม่ได้เอาของมาให้แล้วก็หายไปเลย เราก็มีเรื่องของการดูแลมีทางทีมทางหน่วยงาน ทางภาค การศึกษานะฮะ สถาบันการศึกษาเข้ามาช่วยเรื่องของการพัฒนาคนที่มาดูแลเรื่องของอุปกรณ์ให้สามารถใช้การได้อย่างต่อเนื่องนะฮะเรื่องรวมถึงตัวของปตท.สผ.เองนะฮะเราก็ได้มีการเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของ การ เรียกว่าอุปกรณ์ต่างๆ เรื่องของตัวศูนย์เองเนี่ยเรื่องของตัวศาลาเรื่องของที่กำลังมีการก่อสร้างให้เป็นศูนย์เรียนรู้ให้มีเด็กเข้ามาเรียนรู้ในอนาคตนะก็มีการสนับสนุนจากปตท.สผ.ด้วยเช่นกันนะครับก็ผมคิดว่าศูนย์นี้เป็นศูนย์ที่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะฮะที่จะเป็นหน่วยงานการพัฒนาเศรษฐกิจแบบยั่งยืนแล้วก็ เนื่องจากเป็นศูนย์แบบชุมชนนะแต่งานโดยงานนี้ไม่ใช่งานชุมชนนะเป็นงานใหญ่นะงานที่แบบ เป็นงานที่พัฒนานะฮะเรื่องของตัวเศรษฐกิจ แบบของทั้งจังหวัดนะเป็นตัวอย่างที่ดีนะเราคิดว่าของประเทศไทยด้วยนะฮะก็คิดว่า กลุ่มเล็กแต่ทำงานใหญ่นะครับก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากทุกท่านนะฮะโดยวันนี้ผมก็ได้รับความรู้นะฮะทั้งจากท่าน ผู้ใหญ่ นะครับแล้วก็ท่านผู้จัดการศูนย์นะฮะ และมีท่านผอ.สอนชนนะครับภาค2มาด้วยนะฮะมีท่านพลังงานจังหวัดก็มาช่วยสนับสนุนในวันนี้นะครับรวมถึงทางอาจารย์สถาบันการศึกษานะครับรวมถึงผู้แทนจากปตท.สผ.ด้วยเช่นกันก็ผมก็ขอขอบคุณนะครับหน่วยงานทุกเกี่ยวข้องนะครับสำหรับการบูรณาการการดำเนินงานในส่วนของศูนย์ครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
ด้านนายหมานจันลิมัด หัวหน้ากลุ่มอนุรักษ์เพาะฟักลูกปูและสัตว์น้ำกลุ่มพังสายกล่าวว่า ระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์มีความสำคัญอย่างยิ่งในการลดค่าใช้จ่ายจากปกติเสียค่าไฟฟ้าเดือนละประมาณ 1,800 ถึง 1,900 บาท เหลือเพียงเดือนละประมาณ 800 ถึง 900 บาท ทำให้ต้นทุนในการเพาะฟักลูกปูลดน้อยลง
ครับก็ เรื่องโซลาร์เซลล์ ชาวบ้านที่เป็นชาวบ้านธรรมดาเหมือนกับพวกผมนี้ ไม่รู้หรอกว่าโซลาร์เซลล์มันคืออะไร แต่ก็บอกว่ามันเป็นพลังงานทดแทน ครับ พอเรามาได้รับแล้ว มาใช้อยู่กับในพื้นที่มันก็มีประโยชน์หนึ่งเหมือนกับว่าโซลาร์เซลล์ที่ เรามาเพาะลูกปูอยู่ มันก็ลด ค่าใช้จ่าย มันมีพลังงานแสงอาทิตย์มาช่วยแล้วก็มาลดค่าใช้จ่ายจากที่ว่าธนาคารปูที่ผมเพาะฟักอยู่ เดือนหนึ่งมี 1,800 1,900 แต่ตอนนี้ยังเหลืออยู่แค่ 900 800 กว่า
อืม ครึ่งหนึ่งไปเลย
ครับ
ค่ะ
เนี่ยคือความภูมิใจในชุมชนที่ว่าผมอยู่ที่ว่าผมบอกชาวบ้าน แล้วอีกส่วนหนึ่งก็เป็น โซลาร์เซลล์ชาร์จแบตเตอรี่
ค่ะ
มันมีอยู่สองส่วนที่กลุ่มธนาคารปูบ้านบางสาย กลุ่ม ชุดที่ชาร์จแบตเตอรี่ มันมีอะไรที่ว่าแตกต่างที่ว่าให้เชิญชวนที่ว่า ให้เราได้รู้สึกว่า มันมีความสำคัญ กับชีวิตของ ชาวประมงของเรา เพราะว่าหนึ่งเวลาเรานำแบตเตอรี่เข้ามา มันมีตัวเลขขึ้นหมดว่า เบตจะชาร์จเข้าไหม เข้าได้เท่าไหร่ จำนวนเท่าไหร่ คือตรงนี้มันมีตัวเลขหมด ครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเราก็ลดไปอีกจากที่ว่าเราไปชาร์จกับ พ่อค้าคนกลาง 30-40 ที่นี่ชาวบ้าน ร่วมแรงร่วมใจกัน 20 บาท 20 บาท 20 บาทนั้นก็ไม่ใช่ว่าเราจะมาเก็บ
ค่ะ
20 บาทนั้นเราก็หมุนเวียน เราก็เอาเงินที่เก็บได้จากชาวบ้าน ไปซื้อน้ำมัน แล้วก็ สูบน้ำเข้าธนาคารปู เพื่อเก็บไว้เพาะลูกปู
ค่ะ
ครับ
ปัจจุบันกระทรวงพลังงานได้สนับสนุนการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ให้กับกลุ่มชาวประมงและกลุ่มอนุรักษ์สัตว์น้ำในจังหวัดสงขลารวมจำนวน 9 แห่ง ได้แก่ ศูนย์เพาะฟักลูกปูกลุ่มปากบางเทพา ตำบลปากบาง อำเภอเทพา กลุ่มธนาคารปูม้าบ้านพังสาย ตำบลกระดังงา อำเภอสทิงพระ ศูนย์เพาะฟักลูกปูม้าบ้านพังเข็ม ตำบลวัดสน อำเภอระโนด กลุ่มประมงอนุรักษ์กุ้งก้ามกรามและพัฒนาชายฝั่งหมู่ 6 ตำบลเกาะใหญ่ อำเภอกระแสสิน กลุ่มเขตฟาร์มทะเลและอนุรักษ์ทรัพยากรประมงหมู่ 8 ตำบลเกาะใหญ่ อำเภอกระแสสิน กลุ่มธนาคารปูบ้านหัวคุ้ง หมู่ 5 ตำบลท่าบอน อำเภอระโนด กลุ่มธนาคารปูม้าชุมชนบ้านท่าเข็น หมู่ 1 ตำบลคลองแดน อำเภอระโนด กลุ่มอนุรักษ์ทรัพยากรประมงบ้านม่วงพุ่ม หมู่ 8 ตำบลม่วงงาม อำเภอสิงหนคร และกลุ่มธนาคารปูม้าบ้านชุมพล ตำบลชุมพล อำเภอสทิงพระ เทียนทัศน์ สสานนท์ถ่ายภาพ วินีนาถ สุรกำแหง เคอร์พลัสทีวี ศูนย์ข่าวภาคใต้ รายงาน